คุณรู้เลยไหมครับ สิ่งที่น่าผิดหวังในการ collabo ครั้งนี้คืออะไร พูดตามผมนะครับ รินอยู่ไหน รินอยู่ไหน โทสกะรินกูอยู่ไหน เฮ้ย คือผมไม่เข้าใจจริงๆว่านี่มัน Fate Unlimited Blade Works นะเว้ยทำไมวะทำไมมันถึงไม่มีลินอ่ะ ไม่ได้ดี นี่มันนางเอกกับเพื่อน best waifu ตอนผมเป็นเด็กอะซึนเดเระ with black tie twintail เดสวานี่มัน material waifu สมัย สิบ ปีที่แล้วเลยนะเว้ย แล้วลินอ่ะเป็นนางเอกภาคเนี้ยทำไมมันถึงไม่มีลินวะ ผมเลยอย่างเซ็งเลย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของภาคนี้ก็คือในเรื่องของเอมิยะชิโร่หรือก็คือพ่อหนุ่ม Archer ของเรานี่เอง การที่นายถูกไม่ได้แปลว่านายถูก นี่คือปรัชญาหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณเอาโสเครติสกับนักปรัชญาดังๆมานั่ง brainstorm กันเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถไขปริศนาที่ลึกซึ้งของมันได้ ในทางตรงกันข้ามนั้นคือถึงแม้ว่า logic ของชายหนุ่มคนนี้จะเข้าใจยาก แต่ว่าคิดของตัวละคร Archer นั้นสามารถเข้าใจได้ง่ายมากๆ แล้วก็ลิงมากๆเช่นเดียวกันนะครับผม gameplay ของ Archer นะเข้าใจง่ายมากๆก็คือการใช้ skill ไปเรื่อยๆจนกว่าแต้มจะหมด ซึ่งหลักการทำงานของมันก็คือเขาก็จะกิน skill point สองแต้มมากดใช้ และเข้าสู่สถานะที่เรียกว่าเชื่อมวงจรเวท ซึ่งเรานั้นจะอยู่ในโหมดนี้ต่อไปเรื่อยๆ และ skill ต่อสู้ของ Archer นั้นจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งโดยเอฟเฟกต์เนี่ยนั้นสามารถซ้อนทับได้มากสูงสุด สอง ชั้น จนกว่าเราจะออกจากสถานะเชื่อมวงจรเวท และเมื่อเราปล่อย skill ต่อสู้ครบ ห้า ครั้งหรือว่าแต้ม skill ต่อสู้ไม่เพียงพอเนี่ยสำหรับการปล่อย skill ต่อสู้อีกครั้งเนี่ยเขาก็จะออกสถานะเชื่อมวงจรเวททั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากกำจัดศัตรูเป้าหมายทั้งหมดในแต่ละ wave แล้ว เขาก็จะออกจากสถานะเชื่อมวงจรเวทด้วยเหมือนกัน และถ้าเกิดว่าเรามี ulti เราก็สามารถกด ulti ได้เลย ซึ่งหลักการทำงานของมันคือจะทำ damage ใส่มอนหนึ่งตัว แล้วก็เป็นการฟื้นฟูชาร์จของ Follow Up Attack จาก talent เลย สอง ชาร์จ และหลักการทำงานของ talent ของ Archer คือเมื่อมีเพื่อนโจมตี Archer จะทำการปล่อย Follow Up Attack เพื่อฟื้นฟู skill point ได้ จบว่าผมคิดของ Archer ฮะอะไรนะพี่คิดไม่แค่นี้จริงดิ จริงน้อง แต่ว่า Archer นั้นก็ยังมี test ที่ simple มากอีกสามเม็ดอีกด้วย เม็ดแรกคือเมื่อ Archer อยู่ในการต่อสู้นั้น ขีดจำกัดสูงสุดของแต้ม skill ต่อสู้จะเพิ่มขึ้นอีก สอง แต้มอันนี้ make sense ซึ่ง Archer นั้นเป็นตัวที่ใช้แต้มเปลืองมากๆ และเม็ดต่อมาคือเมื่อ Archer เข้าสู่การต่อสู้จะได้รับชาร์จพลังหนึ่งหน่วย และเม็ดสุดท้ายนี่ก็คือหลังจากเป้าหมายฝ่ายเราได้รับแต้ม skill ต่อสู้ หากแต้ม skill ต่อสู้มากกว่าและเท่ากับ สี่ แต้ม crit dam ของ Archer นั้นจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn ซึ่งจาก kit นั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวละครนี้นั้นมี kit ที่ค่อนข้าง high risk high return พอสมควรสำหรับ Archer นั้นเขาดูเป็นตัวละครล้มบอสอย่างแท้จริงเลย ซึ่งมันควรจะซึมเป็นส้วมแน่ๆถ้าเกิดว่าคุณปั้นเขาไม่ดีแล้วก็ damage ไม่พอ แต่ว่าณตอนนี้นั้นมันยังสามารถคาดหวัง damage ได้ อีกข้อดีหนึ่งของ Archer คือตัวของ skill ที่เราใช้นั้นมันจะเป็นการยืด turn ของเราออกทำให้ไม่ว่า buff เรานั้นจะได้กี่ turn เราก็สามารถใช้ buff นี้ได้อย่างคุ้มค่า ซึ่งถือว่าดีแล้วผมก็ชอบอะไรแบบนี้มากๆ แต่ว่าสำหรับข้อเสียของตัวละครนี้คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Sparkle เนี่ยชีวิตมันจะดูเศร้าไปสักหน่อยหนึ่งคือมันซึมในระดับเจ้ายมได้มี Sparkle เลยแต่ว่ามากกว่านั้นไปอีก แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือสำหรับ combination Archer แล้วก็ Sparkle นั้นถือว่าเป็น combination ที่ดีมากๆ เพราะว่าคุณใช้แค่ สองทองเนี่ยมันก็จบแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพชรยังหาง่ายเนี่ยสำหรับการเปิดกาชา สองร้อย roll นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณเปิดถึง สองร้อย roll นั้นคุณก็จะได้ แอล ซี Archer ฟรีอีกด้วย Oh my god สำหรับตัวละครนี้นั้นมันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณมี Sparkle แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีข้อเสียของตัวละครนี้คือมันกินแต้มหนักมากๆ แล้วก็ gen แต้มคืนยากมากด้วยเหมือนกัน และเราก็มาดูกันสักหน่อยดีกว่าว่าพ่อหนุ่มคนนี้นั้นมี E เป็นยังไงบ้างสำหรับ อี หนึ่ง ของ Archer คือเมื่อปล่อย skill ต่อสู้ สาม ครั้งภายใน หนึ่ง turn จะฟื้นฟูแต้ม skill ของฝ่ายเรา สอง แต้มสำหรับ อี หนึ่ง นั้นถือว่าช่วยได้มากๆเลยสำหรับคนที่มี Sparkle ทำให้เล่นได้ง่ายมากขึ้น แต่ว่าใส่ Sparkle ก็ยังดีกว่านะครับ เพราะว่ามีคนช่วย gen แต้มด้วย ลำดับถัดมานั่นก็คือ อี สอง นะครับผม เมื่อปล่อยท่าไม้ตายจะทำให้ความต้านทานท่าของศัตรูเป้าหมายนั้นลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มจุดอ่อนควอนตัมให้กับศัตรูเป้าหมายด้วยเป็นเวลา สอง turn สำหรับ อี สอง นั้นทำให้ตัวเองมี damage เพิ่มขึ้นมากๆ เพราะว่าได้ทะลวงความต้านทานธาตุถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรงโรคจิต แต่ว่าอะไรแบบนี้ผมว่ามันควรเป็น buff มากกว่า debuff แหละสำหรับ อี สี่ คือจะสร้าง damage ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีผม simple ให้ผ่าน และสุดท้ายนั่นก็คือ อี หก นั่นเอง เมื่อเริ่มต้น turn นั้นจะฟื้นฟูแต้ม skill ต่อสู้ของฝ่ายเราหนึ่งแต้ม และจำนวนชั้นสูงสุดที่สามารถซ้อนทับได้ของเอฟเฟกต์เพิ่ม damage จาก skill ต่อสู้ของตัวเอง จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ชั้น ซึ่งโดย damage skill ต่อสู้ที่สร้างขึ้นจะเพิกเฉย def มอนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ อี หก นะผมถือว่าทำให้เราเล่นได้คล่องตัวมากขึ้น แต่ว่าสำหรับ อี หก แล้วก็ถือว่าไม่ได้ peak อะไรมาก ถ้าเกิดว่าเราดูจากตารางเปรียบเทียบนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละ E ไม่ได้เพิ่ม damage ให้ในระดับที่ว้าวมากขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือ อี หนึ่ง นั้นก็จะดีกว่า แอล ซี ประจำตัวในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเปิด E ต่อเนี่ยเพื่อความอวยผมก็จะแนะนำไม่เกิน อี สอง ก็พอแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ที่เหลือก็สามารถดูตามตารางได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูกันต่อที่วิธีปั้นเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้ผมถือว่าปั้นง่ายมากๆเลย stat goal ที่เราโฟกัสคือ crit rate รวม buff ให้ใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุด อันเนี้ยผมเตือนแล้วนะ ถ้าเกิดว่ายิงไม่ crit เนี่ย damage อย่างเศร้า crit dam คือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้นั้นเรามีเติมจากภายนอกเยอะเราเลยจะไม่ได้ซีเรียสมาก ส่วนตัวของค่า เอ ที เค ก็จะประมาณ สามพันหนึ่งร้อยถึงสามพันห้าร้อย และสำหรับ speed ก็คือไม่ต้องทำเลย และสำหรับ main stat ที่เราโฟกัสก็คือเสื้อเป็นค่า crit รองเท้าเป็น เอ ที เค ลูกแก้วควอนตัมจะแรงกว่า เอ ที เค ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์และสำหรับสร้อยคือเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ for sure สำหรับเซตสี่เองมันก็จะอีลุงตุงนางใช้ได้ แต่ว่าสำหรับเซตที่ดีที่สุดก็คือเซตสีควอนตัมเก่าเนี่ยแหละ แล้วก็สำหรับเซตที่รองลงมา แต่ว่าต้องมาครับใส่ซิลวูฟด้วย ก็คือเซต Pioneer นั่นเอง และที่น่าเสียดายคือเซต Poet นั้นอาจจะใช้ไม่ได้เพราะว่า Archer มี base speed ที่สูงจนเกินไป และสำหรับเซตกัปตันแล้วก็ Scholar เรานั้นก็พอใช้ได้ แต่ว่าผมจะแนะนำให้ฟาร์มเซตควอนตัมเก่าดีกว่า เพราะว่า damage ห่างกันเยอะใช้ได้เลย และสำหรับประดับเองก็ไม่ได้มีอะไรให้เลือกเยอะมากเซตประดับที่แรงที่สุดก็คือ Lieutenant Arena สำหรับอันนี้นั้นก็ไม่ต้องสืบเลยเพราะว่าตัวละครนี้ใช้ skill เป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับที่ดีรองลงมาคือไอเนอร์ซาซอโตกับดูรันไดนาสตี้สำหรับ แอล ซี นั้นเราก็ไม่ได้มีตัวเลือกที่ดีเยอะมาก แน่นอนว่า แอล ซี ประจำตัวนั้นดีกว่าชิ้นอื่นแน่ๆ การทำงานของมันก็คือทำให้อัตรา critical ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเข้าสู่การต่อสู้หากขีดจำกัดแต้ม skill ต่อสู้ของฝ่ายเรามากกว่าหรือเท่ากับ หก หน่วย จะทำให้ เอ ที เค ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์และหลังจากผู้สวมใส่ปล่อย skill ต่อสู้ในแต่ละครั้ง จะทำให้ เอ ที เค ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สามารถซ้อนทับได้มากสูงสุดอีก สี่ ครั้ง สำหรับ แอล ซี ชิ้นนี้นั้นถือว่าช่วยเติม damage ให้ Archer เยอะในระดับหนึ่งเลย แล้วก็สำหรับใครที่กดครบ สองร้อย ก็รับฟรีไปเลยสำหรับอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ และที่ดีรองลงมาก็คือ แอล ซี Doctor Ratio กับ แอล ซี Topaz สำหรับตัวละคร Archer นั้นสามารถใช้ผลของ แอล ซี เหล่านี้ได้ครบถือว่าไม่ได้แย่เลย แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ แอล ซี Ratio เนี่ยแล้วก็ต้องมี debuff ให้ครบ สาม ด้วยนะครับ และสำหรับสายฟรีเอง แอล ซี Herta Shop เองมันก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นในการตีบอส แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมี Trash Mon ได้บ้างเนี่ย แอล ซี นี้ก็จะดีขึ้นไปกว่านี้อีกเลย และสำหรับ Choice สี่ดาวเองก็จะเป็น แอล ซี บี พี ใหม่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีจริงเนี่ยคุณก็สามารถใส่ แอล ซี Swordplay ที่เป็นหน้าสู้ฉางได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเป้ายิงคุณก็ต้องเก็บ buff ใหม่นะครับ ระวังด้วยสำหรับหัวข้อสุดท้ายนั้นก็คือหัวข้อทีม comp สำหรับ Archer นั้นมันก็จะ flexible ที่ สอง สล็อตท้าย เพราะว่า Archer นั้นต้องมี Sparkle เสมอ ดังนั้นสล็อตสามเนี่ยคุณจะใช้นะคุณก็จะใช้อะไรก็ได้สำหรับทีม comp ที่แรงสุดนะตอนนี้ก็คือ Archer Sparkle Cipher แล้วก็ฟูฉวน Yeah man Mono Quantum is real ผมไม่ได้พูดคำนี้นานมากๆเลยคำว่า Mono Quantum เนี่ย แต่จากที่ผม test มานั้นทีมนี้ถือว่าตอบโจทย์ Archer ในหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งการ buff crit rate crit dam เอย damage เสริมเอยถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเล่นยากนะคุณสามารถเปลี่ยนฟูฉวนออกไปใส่ sustain ตัวอื่นก็ได้ที่คุณมี แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Cipher นั้นคุณสามารถใส่ซินเวอร์บูเพื่อเอา debuff เยอะๆก็ได้ เผื่อว่าใครใส่ แอล ซี Ratio แล้วก็เซต Pioneer ทิบบี้เองก็ถือว่าดีใช้ได้ แต่ว่าอยู่กับทีมอื่นก็จะดีกว่า หรือว่าคุณจะใส่ อาร์ เอ็ม ซี เพล่าหันยาถิงหยุน Everything ได้หมดเลย แต่ว่าอย่าลืมว่าตัวละคร sup พวกนี้ต้องไม่แย่งแต้มของ Archer จนเกินไปด้วย
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม HonkaiStarRail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม สามารถจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งบนเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แล้วก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคู่มือการเล่น Archer ฉบับสมบูรณ์ ผมต้องขออภัยได้กับว่าคลิปมันสั้นจนเกินไป แต่ว่าตัวละครนี้นั้นมันไม่มีอะไรให้ผมลงลึกมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าผมตกหล่นอะไรไปสามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลยจะนำไปปรับปรุงในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบาย